คุณมีโอกาสที่จะ ปลดหนี้ปลดสินปลดเปลื้องภาระต่างๆได้ด้วยตัวเอง หรือไม่นะคะด้วย3ใบนี้ที่ออกมานะคะไพ่พระพิฆเนศนะพระนางเบญจกัลยาณีแล้วก็ไพ่กามเทพที่เกิดขึ้น ด้วยคำแนะนำของหน้าไพ่ของครูบาอาจารย์จะบอกว่า ให้ใช้ความรักนำทางในเรื่องของการที่เราจะทำ แต่ละคนจะมีภาระจะมีอะไรต่างๆไม่เท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นในกลุ่มของคนที่จะได้เหวี่ยงมาดูในแรนดอมข้อนี้ก็มักจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในวัยทำงานแล้วมีคนข้างหลังที่จะต้องดูแลอะไรแบบเนี้ย สามใบเนี้ยที่ออกมามันจะเป็นทิศทางที่บอกว่าให้ใช้ความรักนำทางสิ ไพ่ประการประสบความสำเร็จมันเกิดขึ้นคือจะกลัวอะไรทุกอย่างนั้นมันจะดำเนินต่อไป แล้วมันจะดำเนินต่อไปอย่างประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีมันอาจจะมีช่วง drop บ้างในบางคนนะในบางเคส แต่ใดๆก็ตามยังเป็นไพ่ที่บอกว่าเส้นทางของแต่ละคนนั้นยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนั้นหนุนนำ ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีเป็นลักษณะของหญิงสาวที่นั่งอยู่บนหลังหมูค่ะกินดีอยู่ดีมีความสุขอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนั่นก็หมายถึงว่าชีวิตจะมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตนะมันเป็นลักษณะของการที่มีไว้เพื่อก่อนะคะก็แรนดอมนี้ตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ